สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็สำหรับวันนี้เราจะมาสรุปไลฟ์ patch สี่จุดเจ็ด กันบอกเลยว่า patch หน้าเนี่ย มีอะไรมาให้เราเล่นได้แบบเยอะมากๆฮะไม่ว่าจะเป็นตัวละครใหม่ เนื้อเรื่องกิจกรรม หรือแม้กระทั่งคอนเทนต์ endgame อันใหม่ด้วย แล้วก็ยังมีฮะสปง spoil อนิเมะสั้น รวมไปถึง spoil เมืองไฟเมืองเนตแลนด์ด้วย เรียกได้ว่าแน่นกันไปเลยสำหรับสรุปไลฟ์ patch นี้นะฮะ เหมือนเดิมไม่ให้การเสียเวลาผมพาไปดูกันที่หัวข้อแรกกันเลยดีกว่านะฮะ ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะฮะผมก็ขอฝากร้านรับเติมเกมร้าน Easycard ไว้ด้วยนะฮะที่จะเติมเกม Genshin Impact และเกม Star Rail ให้กับเพื่อนๆด้วย ไอ ดี Password หรือว่า ยู ไอ ดี ได้ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนฮะและก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปเติมได้ด้วยตัวเองผ่านทางเว็บไซต์ ที่มีทั้งความสะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนฮะ และที่สำคัญร้านได้มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มีการ refund อย่างแน่นอน ลิงก์อยู่ที่คำอธิบายล่างคลิปนี้แล้วนะฮะสำหรับใครที่ตามหา ไอ ดี โลราคาคุ้มค่าโดนใจ วันนี้ผมขอแนะนำร้านปักกิตีโล ทางร้านมี ไอ ดี ให้เลือกมากมาย ทั้งเกม Genshin Impact และเกม Star Rail โดยเพื่อนๆสามารถเช็ครายละเอียด ไอ ดี ได้ตามภาพตรงนี้เลยฮะ และก็ที่สำคัญทางร้านเนี่ยมีรับประกัน ไอ ดี ให้กับเพื่อนๆฮะสูงถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า วันกันเลยทีเดียวเนาะ และก็วิธีการสั่งซื้อนั้นมีความสะดวกรวดเร็ว และก็ง่ายดายมากฮะ เพื่อนๆสามารถทำรายการเองผ่านทางเว็บไซต์ได้เลยสำหรับใครที่สนใจนะฮะผมได้แปะลิงก์ในคำอธิบายล่างคลิปนี้แล้วนะฮะสำหรับในส่วนหัวข้อแรกเลยนะฮะเราดูกันที่ Preview ประจำ แพทช์ สี่จุดเจ็ด ฮะบอกเลยว่าน่าสนใจมากทั้งในส่วนของเนื้อเรื่อง quest เทพเจ้า หรือว่าในส่วนของตัวละครใหม่ๆทั้ง สาม ตัวละครฮะเรียกได้ว่าอัดแน่นจุกๆกันไปเลยกับ preview ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นเพียงตัวอย่างสั้นๆเท่านั้นใครอยากดูเต็มๆก็ไปด้วยเลยช่องทาง Official ของทาง Genshin Impact นะฮะและก็ต่อไปเราเริ่มดูกันที่หัวข้อที่สองฮะหัวข้อที่สองผมพามาดูกันที่ในส่วนของเนื้อเรื่องก่อน เนื้อเรื่องใน patch หน้าเราได้เล่นเยอะมากฮะทีเด็ดเลยก็คือ quest เทพเจ้าเนาะ quest เทพเจ้ามาเลยฮะ quest พี่เดนสลีฟฮะเราจะเจออีกครั้งนึงแล้วก็มีโอกาสที่จะเจอกับฝาแฝดของเราอีกครั้งหนึ่งด้วย และก็ตรงนี้ยังคงมี quest ตำนานฮะของสองตัวละครห้าดาวตัวใหม่ด้วยฮะก็คือในส่วนของ clorinde quest ตำนาน และก็ quest ตำนานของน้อง sigewinne นั่นเองเนาะ แล้วก็หัวข้อต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่ตัวละครใหม่กันบ้าง ก็คือมีอยู่ที่ สาม ตัวละครด้วยกันฮะเริ่มดูกันที่ตัวแรกเลยก็คือตัวของ clorinde เนาะ clorinde ก็มาเป็นตัวละครห้าดาวธาตุไฟฟ้า แล้วก็ใช้เป็นดาบเล็กนะฮะ gameplay หลักเลยจะเล่นเกี่ยวกับบ่วงพันธะชีวันอีกแล้วฮะ ก็คือจะมีการกด skill แล้วก็โจมตีเนาะใช้ปืนยิงรัวๆฮะ มีการเพิ่มค่าบ่วงด้วย แล้วก็ใช้ดาบในการพุ่งแทงด้วยตามภาพตรงนี้เลย ส่วนรายละเอียดคร่าวๆเรื่องของสกง skill ความสามารถรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีคลิปแยกเป็นคลิป preview เฉพาะ clorinde อีกคลิปหนึ่งอยู่แล้ว ความสามารถคร่าวๆก็เอาเป็นประมาณนี้ไปละกันนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวละคร ห้า ดาวเหมือนกันเลย patch นี้นะฮะ ก็คือตัวของน้อง sigewinne เนาะ sigewinne ก็เป็นมิดูซินพยาบาลนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นตัวละครธาตุน้ำแล้วก็ใช้อาวุธเป็นทางด้านของธนูด้วย ซึ่งความสามารถของตัวน้อง sigewinne นะฮะก็จะเป็นทางด้านของตัว support ตัว heal ฮะสามารถ heal ได้ แล้วก็มีบงมี buff อะไรนู่นนั่นด้วย ก็เช่นเคยเลย เดี๋ยวตัวของน้อง sigewinne เนี่ยมีคลิป preview แยกเฉพาะสำหรับน้องอยู่แล้วนะฮะ และก็ต่อไปเป็นตัวละครสุดท้ายแล้ว ก็คือตัวของ sethos ฮะเป็นตัวละครสี่ดาวสำหรับน้องคนนี้เนี่ยเราได้เจออยู่แล้วใน quest ตำนานของไซโนเมื่อ patch นี้เนาะ สี่จุดหก นะฮะ น้องเนี่ยจะเป็นตัวละครธนูธาตุไฟฟ้านะฮะ และก็ gameplay เนี่ยจะเกี่ยวกับการชาร์จโจมตีเนาะ มีการชาร์จโจมตี สองขั้นด้วย และการชาร์จโจมตีเนี่ยจะสามารถโจมตีและก็ยิงทะลุเป้าหมายได้ด้วย ก็คร่าวๆเป็นประมาณนี้ ใครปั้นยังไงปั้นไม่เป็นฮะ หายห่วงแน่นอน มีคลิป preview อีกหนึ่งตัวละครแน่ๆนะฮะ แล้วก็หัวข้อถัดไปผมพามาดูกันที่ตู้กาชาของ patch สี่จุดเจ็ด กันบ้าง เริ่มมาที่ครึ่งแรกนะฮะ ครึ่งแรกเนี่ยมาเป็นร่างของตัว clorinde เนาะ คู่กันเลยกับตัวละคร rerun อัลไฮแทมหรือว่าพี่แต้มนะฮะ และก็เซอร์ไพรส์มากตัวละครสีดาว sethos อยู่ในตู้แรกด้วย เรียกว่าใครเปิดก็คุ้มๆกันไปเลย สอง ตัวละครตัวใหม่นะฮะ แล้วก็ตู้ครึ่งหลังแน่นอนฮะ เป็นร่างของตัวละคร sigewinne แล้วก็มาพร้อมกันเลยฮะกับตัวของฟูรีน่าฮะเรียกได้ว่า patch นี้ทั้งตัว rerun แล้วก็ ห้า ดาวตึงมากๆนะฮะ แล้วก็หัวข้อต่อไปกันต่อเลยดีกว่าฮะก็คือในส่วนของอาวุธเนาะ patch หน้าจะมีอาวุธใหม่อยู่ที่ สาม ชิ้นฮะจะเป็นร่างของอาวุธประจำตัวของทั้งสองตัวละคร ห้า ดาว ก็คืออย่างละชิ้นเป็น สอง ชิ้นนะฮะ แล้วก็จะมีอาวุธแจกฟรี สี่ ดาวจากกิจกรรมด้วย อันนี้ก็ขัดได้ถึงขัด ห้า ด้วย ก็รอแล้วก็เล่นกิจกรรมได้เลยนะฮะ รวมทั้งหมดอยู่ที่ สาม ชิ้นในการ เดี๋ยวแต่ละชิ้นความสามารถทำอะไรได้ใช้กับตัวละครไหนเหมาะก็เหมือนเดิม เดี๋ยวมีคลิปออกมาอีกทีอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วก็ในส่วนหัวข้อต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่แอนิเมชันกันบ้าง ทาง Genshin ก็ปล่อยแอนิเมชันของ สอง พี่น้องเนาะเอเธอร์รูมีนบอกเลยว่าทั้งแอนิเมชันทั้งงานพงงานภาพแล้วก็เรื่องของเพลงเนี่ยดีมากๆฮะคือใครอยากดูเต็มๆเนี่ยไปดูได้เลยช่องทาง Official ฮะมีคลิปเต็มๆประมาณ สาม นาทีเอาไว้แล้ว อันนี้ก็หยิบเอามาให้เป็นน้ำจิ้มคร่าวๆ เรื่องของแอนิเมชันเขาปล่อยมาให้เราได้ชมในไลน์นี้นะฮะ แล้วก็หัวข้อต่อไปเรามาดูกันที่คอนเทนต์ใหม่ของทางเกมนะฮะที่อัปเดตเข้ามาคล้ายๆกันเลยกับตัวของ Abyss เนาะหรือบางคนเนี่ยอาจจะเรียกว่า Abyss แบบใหม่ก็ว่าได้ฮะตรงนี้จะมีชื่อเรียกว่าโรงละครในจินตนาการฮะซึ่ง gameplay เนี่ยจะเปิดก็ต่อเมื่อเรามี rank ผจญภัยมากกว่า สามสิบห้า ขึ้นไปฮะซึ่ง gameplay เวลาเนี่ยอธิบายคร่าวๆเลยเราจำเป็นฮะต้องใช้ตัวละครที่มีธาตุตรงกันเท่านั้นอย่างรอบแรกเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าเราจะเป็นธาตุของธาตุไฟธาตุไฟฟ้าและก็ธาตุลมต้องใช้ธาตุสามธาตุนี้เท่านั้นในการเอามาเล่นในส่วนของคอนเทนต์อันนี้นะฮะซึ่งในส่วนของรอบอื่นๆเนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนธาตุแตกต่างกันออกไปประมาณนี้ฮะก็จะมีอยู่ที่สามขั้นตอนเนาะก็คือเลือกตัวละครเข้าร่วมการท้าทายฮะแล้วก็จะมีการเลือกเงื่อนไขเหตุกงเหตุการณ์พิเศษแล้วก็มีการต่อสู้แล้วก็จบไปนะของลับของรางวัลไปฮะคร่าวๆเป็นประมาณนี้แล้วก็สำหรับคนฮะที่มีตัวละครน้อยก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยเขาจะมีตัวละครมาให้เราเลือกได้อยู่แล้วอย่างเช่นเป็นตัวละครฟรีอะไรแบบนี้หรือเราเนี่ยสามารถไปยืมตัวละครของเพื่อนได้เช่นเดียวกันสำหรับใครที่มีตัวมาเยอะเนาะเพราะว่ามันมีการจำกัดธาตุด้วยก็เล่นได้ง่ายสบายๆอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งตัวละครที่เรายืมมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าใช้งานดีมากๆเช่นเดียวกันฮะแล้วก็จำนวนตัวละครที่ต้องใช้ในทีมเนี่ยจะปรับฮะแตกต่างกันออกไปตามความยากด้วยบางทีก็ใช้เยอะบางทีก็ใช้น้อยฮะแล้วก็ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีเรียกได้ว่าค่าทนทานเนาะหรือว่าพลังงานและกันสองหน่วยฮะเมื่อเราใช้สู้หนึ่งด่านไปแล้วก็จะลดลงเหลือหนึ่งหน่วยถ้าเกิดว่าพลังงานหมดเนี่ยตัวละครตัวนั้นจะใช้ต่อสู้ไม่ได้แล้วฮะก็ต้องเปลี่ยนไปใช้ตัวละครตัวอื่นคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะซึ่งในระหว่างการท้าทายฮะเราก็ยังคงสามารถเลือกในส่วนของเหตุการณ์แล้วก็เพิ่มตัวละครหรือว่าเพิ่ม buff ฮะเข้าไปในทีมได้เช่นเดียวกันแล้วก็เลือกตัวละครกับเลือกเหตุการณ์เนี่ยให้เหมาะกันเนาะแล้วก็เข้าไปสู้เพื่อรับของรางวัลฮะซึ่งของรางวัลเราก็เรียกได้ว่าได้เป็น Primogem ค่อนข้างเยอะด้วยแล้วก็จะมีตัวของเหรียญหรือว่าแต้มตรงนี้ซึ่งแต้มตรงนี้สามารถเอาไปแลกฮะเรียกได้ว่าท่าทางแบบใหม่ของตัวละครได้ด้วยอันนี้ก็ถือว่าเหมาะมากเป็นแฟชั่นด้วยนะฮะและก็จะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของเพชรเนาะ Abyss อันเดิมเนี่ยปกติแล้วเราได้อยู่ที่หกร้อย Primogem รอบนี้เราจะได้ไปร่างของแปดร้อย Primogem ฮะได้เยอะกว่าเดิมและก็ได้เพชรจากโหมดนี้อีกเรียกว่ารวมๆกันเนี่ยได้เยอะมากเพียงแต่ว่า Abyss เนี่ยจะเปลี่ยนฮะเป็นรีรายเดือนแทนแทนที่จะเป็นสองสัปดาห์ครั้งแล้วก็เดือนหนึ่งจะรีอยู่ที่หนึ่งครั้งควบคู่กันเลยกับโหมดนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็หัวข้อต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่กิจกรรมทั้งหมดเลยใน patch หน้า สี่จุดเจ็ด เนาะเริ่มมาที่กิจแรกนะฮะเป็นกิจกรรมหลักประจำ patch ก็ว่าได้กิจนี้จะคล้ายๆกันเลยกับตัวของ Tower Defense ฮะเราสามารถวางป้อมเพื่อกันบ้านได้แล้วก็มีการลง monster ฮะดันบ้านฝั่งตรงข้ามก็คือจะเป็นสู้กันฮะ พี วี พี เนาะ monster ฝั่งตรงข้ามมาเราก็ตีกับมอนเราแล้วก็ตีป้อมฝั่งตรงข้ามอะไรประมาณนี้ซึ่งของรางวัลก็ไฮไลท์เลยแจกไปนะของอาวุธฟรีสี่ดาวฮะธนู แถมขัด อาร์ ห้า ให้ด้วยสำหรับธนูอันนี้ เดี๋ยวธนูเอฟเฟกต์การทำงานทำงานยังไงก็เดี๋ยวจะมีคลิปไกด์ preview ออกมาทีอย่างแน่นอน แล้วก็กิจนี้กิจหลักฮะได้เพชรเยอะอยู่แล้ว แถมแจกไปทางของมงกุฎ up skill ด้วย แล้วก็กิจกรรมอันถัดไปเลยดีกว่าฮะกิจอันนี้จะเป็นกิจขายตัวละครเลยได้ว่าจะมีตัวละครมาให้เราฮะทดลองใช้จัดพงจัดทีม แล้วก็จะมีเงื่อนคงเงื่อนไข buff นู่นนั่นด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นกิจขายตัวละครนั่นแหละก็ว่าได้ อันนี้คือเล่นได้ง่ายอยู่แล้ว และกิจนี้เคยมีมาก่อนอยู่แล้วนะฮะ ก็เรียกว่าใครที่เคยเล่นก็เล่นแบบเดิมได้เลยนะฮะ แล้วเกมอันต่อไปตรงนี้เนี่ยจะเป็นการสร้างปืนใหญ่เนาะ ก็คือจะมีปืนใหญ่ออกมา และเราเนี่ยจะใช้ปืนใหญ่ที่มีกระสุนหลากหลายแบบฮะ กระสุนระเบิด กระสุนยิง แล้วก็ยิงลูกโป่งที่ลอยอยู่บนฟ้าแบบนี้ กิจนี้ผมเชื่อว่าใครที่เคยเล่น Genshin มาก่อนก็น่าจะเคยเล่นกิจกรรมนี้อยู่แล้วฮะ กิจนี้ก็เหมือนกับ rerun กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นกิจเดิมๆแจกเป็น Primogem ทั่วไปนั่นเองเนาะ แล้วก็กิจอันต่อไปนะฮะ อันนี้ก็จะคล้ายๆอันเดิมเหมือนกัน จะเป็นการเก็บเหรียญฮะ ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะมีตัวละครที่ทดลองใช้กับเราด้วย อย่างภาพเนี่ย เขาใช้ตัวละคร clorinde ฮะ โชว์ dash เก็บเหรียญรัวๆ ก็คิดว่าจะเป็นมินิเกมให้เราตีหุ่นมงหุ่นไม้นู่นนั่น แล้วก็เก็บเหรียญ เก็บตรงเก็บแต้มอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อันต่อไปนะฮะสำหรับใครที่เป็นสายเกมการ์ด ที ซี จี นะฮะก็มีการอัปเดตฮะการ์ดใหม่เรียกว่า เก้า ใบเยอะมากเลย เป็นตัวละคร ห้า ตัว แล้วก็เป็นบอสอีก สี่ ตัวนะฮะรวมไปถึงกิจกรรมอันสุดท้ายก็คือเลไร Overflow ฮะคูณ สอง เท่ากลับมาอีกครั้งแล้วนะฮะข้อต่อไปฮะผมพามาดูกันที่การปรับปรุงระบบใหม่กันบ้างของ patch หน้านะฮะเริ่มที่อันแรกเลย อันแรกเนี่ยจะมีการลดเงื่อนไขเลเวลให้เป็นเลเวลยี่สิบสี่ ของ rank ผจญภัยก็คือการรับคำขอประจำวันเนี่ยเราจะรับได้ไวยิ่งขึ้นทำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยก็จะเวลได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ปรับเรซินจากเต็มเดิมฮะหนึ่งร้อยหกสิบเป็นสองร้อยแล้ว อันนี้ก็ยินดีมากๆเลย จะได้ตุนเรซินได้นานยิ่งขึ้นนะฮะประมาณนี้ แล้วก็จะมีการปรับฮะตัวของจำนวนเพื่อนรับเพิ่มนะฮะได้เพิ่มขึ้นแล้วจากเดิมเนี่ยได้ห้าสิบเนาะแล้วก็ต่อไปนะฮะจะมีการปรับระบบจัดการ Artifact ด้วยใครที่ใช้ระบบนี้อยู่ก็มันจะจัดการได้ดียิ่งขึ้นและก็ง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะฮะแล้วก็ต่อไปสุดท้ายเลยฮะหัวข้อนี้หลายคนเนี่ยน่าจะรอคอยมากที่สุดฮะผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ก็คือสปอยเมืองไฟโดย Official ฮะก็ตามภาพที่ขึ้นให้ตรงนี้เลยเมืองไฟเนี่ยเราได้เจอกับสิ่งมีชีวิตเรียกได้ว่าดึกดำบรรพ์หรือเปล่าไม่รู้ฮะก็คือมีหลากหลายเอ่อเผ่าเลยนะฮะอันนี้ก็เขาให้ดูเนี่ยอยู่ที่สามเผ่าด้วยกันก็จะเป็นทางด้านของ monster ตรงนี้ มีการดำลาวาได้ว่ายน้ำได้ดำดินได้แล้วก็มีการดึงสลงดึงสลิงด้วย คิดว่าน่าจะเป็นระบบการแปลงร่างนะฮะคือเราอาจจะสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์พวกนี้ได้ที่เมืองนัตแลนด์ก็ว่าได้แล้วก็สปอยภาพด้วยภาพมงภาพเมืองก็จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆก็จบไปแล้วสำหรับทางด้านของสรุปไลฟ์ patch สี่จุดเจ็ด ฮะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเลย ใครยังไม่เติมโค้ดสามารถไปเติมได้เลยฮะ ทั้งในเกมหรือว่ากดผ่าน HoYoLAB ก็ได้ เดี๋ยวผมแปะโค้ดเอาไว้ให้ทางด้านคอมเมนต์ปักหมุดล่างคลิปนี้ อย่าลืมไปเติมกันเลยนะฮะ สุดท้ายคลิปนี้น่าจะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันฮะ ใครชอบก็เช่นเคยเลย รบกวนขอฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับผมนะ บ๊ายบาย